นียบัตร เพราะฉะนั้นน่าจะเป็นจุดที่อยากจะขอความกรุณาทุกท่านนะคะ ตั้งใจฟังเพราะว่ามันจะไปค่อนข้างเร็วนะคะ จะทั้งลูกแก้วแล้วก็คุณวสุจะจะอธิบายเรื่องนี้กันอย่างว่องไวนะคะ แล้วก็เราจะพักทานอาหารค่ะ ช่วงบ่ายเราจะเป็นเรื่องของงานโบราณคดีเพื่อการอนุรักษ์นะคะ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของการค้นคว้ารวบรวมข้อมูล แล้วก็การตัดสินใจอนุรักษ์โดยคุณวสุต่อนะคะ เพราะฉะนั้นสักครู่นะคะ ค่ะ ลืม ให้ทางนี้ได้ดูด้วย ค่ะ โอเคค่ะ เรื่องของการส่งงานเพื่อสำเร็จการอบรมอันนี้ รวมถึงยุวสถาปนิกด้วยนะคะ ทุกคนตั้งใจเลยนะค่ะ ก่อนอื่นนะคะเอ่อเรื่องของผู้เข้าอบรมกลุ่มที่หนึ่งก่อนนะคะพี่วสุก็คือตามกำหนดการที่ท่านมีอยู่ในมือนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด กันยายนของกลุ่มสองจะไม่มีตารางช่วงนี้นะคะ จะเป็นการนำเสนอเดี่ยวท่านละ สิบห้า นาที โดยผู้เข้าร่วมกลุ่มที่หนึ่งจำนวน สามสิบสอง ท่านนะคะ ให้เล่าเรื่อง สาม โครงการที่เลือกมาเป็นเวลา สิบห้า นาทีนะคะ แล้วจะมีคณะกรรมการซักถามอีกประมาณ ห้า นาที อันนี้จะเกิดขึ้นทั้งหมดทางซูมนะคะ ให้เล่าอะไรบ้างคะพี่วสุรบกวนช่วย
จริงจริงๆแล้วโดยพื้นฐานของงานที่เรากำหนดเนี่ยนะครับ ก็คือเป็นการวัดผลความรู้และก็ประสบการณ์ คือจากประสบการณ์ตรงของแต่ละท่านนั่นเองนะครับ จากผลงานที่ท่านเลือกมาสามชิ้นงานที่นำมาใช้นะครับ โดยหลักๆก็คือทำยังไงก็ตามให้ในเวลาที่กำหนดเนี่ยทำให้ พวกเราเนี่ยนะครับ คือเป็นประโยชน์ทั้งคนที่เป็นกรรมการและคนที่เข้าเข้าร่วมฟังด้วยกันเนี่ยได้เข้าใจว่า ท่านมีความรู้มีความเข้าใจในการทำงานของท่านอย่างไร ในแต่ละงานนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมเลยอยากจะขอกำหนดว่าในสิ่งที่ท่านควรจะเล่าให้พวกเราฟังเนี่ยควรจะต้องประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับอันดับแรกก็คือต้องต้องรู้ว่า
ค่ะ
โครงการนั้นๆเนี่ยมันคือโครงการอนุรักษ์อะไร
ค่ะ
อาคาร หรือว่าสิ่งสิ่งที่ที่ท่านทำอยู่เนี่ยครับมันมันคืออะไรนะครับ
ชื่อโครงการ อนุรักษ์อะไร ค่ะ
รู้ว่าเป็น เป็นโบสถ์เป็นวิหารเป็นอาคาร สถานีหรืออะไรสักอย่างก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็มีประวัติโดยย่อๆของอาคารนั้นว่า เขามีความเป็นมายังไงสร้างตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไง
ค่ะ
มันจะได้เห็นว่ามันมีความเก่าแก่อะไรประมาณไหนนะครับ มันมีลักษณะทางกายภาพเนี่ยเป็นยังไงนะครับ รูปแบบอาคารเป็นลักษณะอย่างไง มีวัสดุก่อสร้างเป็นยังไง โครงสร้างเป็นแบบไหนนะครับ มีการใช้งาน ในอดีตมาถึงปัจจุบันเนี่ยเป็นยังไง
อืม อย่างไรค่ะ
ครับ อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็น background ของว่าอาคารนั้นคืออะไรนะครับใน
ค่ะ
part ต่อมาที่สำคัญก็คือแล้วปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคืออะไรที่ท่านได้ไปดำเนินการแก้ไขนะครับ มันก็ต้องมีว่ามันเสื่อมโทรมมันอะไรมันชำรุด คืออะไรคือปัญหาของที่มันเกิดขึ้นกับแหล่งนั้นๆมันเกิดจากอะไรและ ท่าน ได้ไปแก้ปัญหาอันนั้นเนี่ยยังไงตามแบบที่ท่านได้ดำเนินการ
อืม ค่ะ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้คือจะทำให้เราเข้าใจว่าอันนั้นเป็นอาคารอะไรมันสร้างด้วยวัสดุอะไรมันเป็นปัญหายังไงธรรมชาติของมันเป็นยังไงและปัญหาของมันที่มันเกิดขึ้นที่จำเป็นจะต้องไปอนุรักษ์เนี่ยมันคืออะไรและท่านได้ดำเนินการอะไรเป็นขั้นเป็นตอนให้เราเข้าใจครับ
ค่ะ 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 ค่ะก็คืออะไร อนุรักษ์อะไรแล้วก็ประวัติของแหล่งนั้นอย่างไรใช่ไหมคะสั้นๆแล้วก็มีปัญหาอะไรและก็เข้าไปอนุรักษ์อย่างไร
ครับ ครับ
สี่ประเด็นโดยที่เนื้อหาตรงนั้นเนี่ยก็จะต้องสะท้อนอย่างเรื่องของขั้นตอนและหลักการอนุรักษ์อย่างที่คุณวสุเพิ่งได้บรรยายไปด้วย
โดย โดยโดยโดยให้เน้นในแต่ละบทบาทของแต่ละท่านนะครับถ้าถ้าท่านเป็นดีไซเนอร์ท่านเป็นผู้ออกแบบเนี่ยก็เน้นว่าเออโครงการนี้นะมันจะต้อง
นะคะ ค่ะ
พอมันเกิดปัญหาอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับคุณค่ามันอยู่ตรงไหนและแนวความคิดที่ใช้ในการออกแบบเนี่ยคืออะไร
ค่ะ
นะครับส่วนถ้าเป็นท่านที่เป็นช่างอนุรักษ์เนี่ยก็คือท่านได้รับมอบท่านอาจจะไม่ได้พูดถึงเรื่องว่าแนวคิดอะไรหรอกแต่ว่าท่านแต่ท่านก็ต้องเข้าใจแหละว่าสิ่งที่ท่านได้รับมอบหมายให้ได้มาดำเนินการเนี่ยคือส่วนไหนตามวิชาชีพของท่านถ้าเป็นท่านเป็นช่างไม้ท่านก็บอกอ่าท่านดูแลในส่วนนี้ท่านทำอย่างนี้อย่างนี้นะครับตามที่แบบกำหนดหรือว่าอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับหรือท่านที่เป็นทางด้านผู้ควบคุมงานท่านก็อธิบายว่าจากในในวิธีการในการควบคุมงานของท่านเนี่ยที่ให้งานนั้นมันออกมาได้เนี่ยท่านทำยังไง
การออกแบบ ค่ะ
ครับ
ก็ มีสามโครงการเราให้เวลาท่านสิบห้านาทีแปลว่าท่านต้องแบ่งเวลาและจัดการเวลาของท่านเองอย่างมีประสิทธิภาพ โครงการละห้านาทีนะคะก็หวังว่าผู้มีประสบการณ์มากกว่าสิบปีทุกท่านก็น่าจะมีความสามารถในการบริหารจัดการเวลาค่อนข้างเชี่ยวชาญอยู่แล้วนะคะนอกจากการนำเสนอแล้วเนี่ยต้องมีการส่งรายงานส่วนบุคคลด้วยนะคะโดยส่งภายในวันที่
ครับ ถ้า
ยี่สิบสอง กันยายนผ่านทางอีเมล Thai Conservators at gmail dot com นะคะให้เขียนหัวอีเมลมาให้ชัดเจนว่ารายงานส่วนบุคคลของชื่ออะไรนะคะแล้วก็ในรายงานส่วนบุคคลต้องมีเนื้อหาอะไรบ้างคะ
คือคือย้ำว่ารายงานนี้ก็เนื้อหาเดียวกันกับที่ท่านมาพูด present นั่นเองนะครับไม่ไม่ต้องบรรยายความแบบไม่ต้องเขียน
ค่ะ
thesis มาส่งนะครับ
ไม่ต้องเขียนยาวๆ
ไม่ต้องยาวเอาให้ตรงตรงตรงจุดแล้วอ่านแล้วเข้าใจรู้ว่าท่านทำอะไร
สามถึงห้า
ครับ
ได้ไหมคะ
ได้ครับครับ
นะคะค่ะ
ให้ให้ครบถ้วนทุกหัวข้อนะครับขอขอความครบถ้วนทุกทุกหัวข้อไม่ไม่ต้องพรรณนาโวหารมามากมาย
ค่ะ ไม่ต้องไม่ต้องเท้าความยาวๆขอให้ตรงกับคำถามทั้งสี่คำถามที่เราถามในแต่ละโครงการของท่านนะคะ
อาจอาจจะแถมนิดนึงด้วยนะครับก็คือในส่วนของปัญหาที่ท่านพบในระหว่างการดำเนินการคือ
ค่ะ ค่ะ
คงไม่ไม่จำเป็นที่ว่าท่านจะต้องนำเสนอแต่สิ่งดีๆที่ปรากฏอยู่ในโครงการของท่านนะครับเอ่อเพราะผมเชื่อว่าในทางปฏิบัติเนี่ยทุกทุกที่อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้ท่านก็สามารถบอกได้ว่าโครงการของท่านเนี่ยเกิดปัญหาอะไรและมันแก้ได้แก้ไม่ได้ยังไงและถ้าท่านคิดว่าสมมุติว่าถ้ามันแก้ไม่ได้แต่ว่าท่านคิดว่าถ้าในอนาคตเนี่ย ท่านมีแนวคิดว่าท่านจะแนะนำว่าจะทำยังไงที่มันจะทำให้ได้ดีกว่านั้นได้นะครับ
ค่ะ อ๋ออันนี้ก็ดีเหมือนกันเป็นอีกท่อนหนึ่งที่ที่จะได้ทำให้ผลงานของท่านดูเป็นการวิเคราะห์มากขึ้นมากกว่าการเรียงความเฉยๆนะคะค่ะอันนี้ในส่วนของกลุ่มหนึ่งนะคะแล้วก็รายละเอียดของเอ่อเอกสารที่ส่งเพื่อรับใบรับรองการปฏิบัติงานอนุรักษ์เนี่ยค่ะก็จะเดี๋ยวจะ PowerPoint อันนี้ก็จะใส่เข้าไปในตัว library ในคลังเอกสารการอบรมนะคะซึ่งทุกท่านจะมี คิว อาร์ code อยู่หลังช่วงของการกำหนดการช่วงวันที่สิบเจ็ดนะคะก็จะมีที่เป็น คิว อาร์ code สองอันนะคะอันที่หนึ่งคือไฟล์นำเสนอการบรรยายทั้งหมด คือบางส่วนผู้วิทยากรอาจจะผ่านไปเร็วนะคะท่านสามารถจะไปย้อนอ่านได้อยู่ใน คิว อาร์ code อันแรกเนี่ยค่ะที่เขียนว่า bit dot l y slash c c c p สองขีดกลาง library นะคะหรือว่าถ้าหากบันทึกวิดีโอบันทึกวิดีโอของการบรรยายนะคะซึ่งเราจะอัปโหลดขึ้นไปใน YouTube playlist ของเราทุกเย็นของการอบรมก็จะอยู่ใน คิว อาร์ code อันที่สองหรือกดเขียนเข้าไปว่า bit dot l y bit dot l y นะคะ slash c c c p สองขีดกลางวิดีโอนะคะอันนี้สองที่นี้ก็จะเป็นที่ที่ท่านเอาไว้สำหรับทบทวนตัวบทเรียนหรือว่าเนื้อหาเพื่อเอาไว้ใช้อ้างอิงในรายงานส่วนบุคคลของท่านหรือการนำเสนอของท่านก็ได้คราวนี้ค่ะกลุ่มที่สองและยุวสถาปนิกที่นั่งอยู่ในห้องนี้ <laughs> เรามีงานมหัศจรรย์ให้ท่านนะคะจะเป็นการทำงานเป็นทีมค่ะเพราะฉะนั้นในช่วงกลางวันนี้เราคาดหวังว่าท่านจะนั่งคุยกันสมมติบางท่านเนี่ยบางมาจากบริษัทบางบริษัทมาแค่คนเดียวท่านจะต้องไปหาเพื่อนนะคะจากบริษัทอื่น จำนวน สองถึงสาม คนที่มีต่างวิชาชีพกันด้วยก็จะดีมากนะคะคือหนึ่งมีผู้ออกแบบหรือนักอนุรักษ์มีผู้ควบคุมงานแล้วก็มีช่างอนุรักษ์อยู่ในทีมเดียวกันก็จะ perfect ทำให้ท่านทำงานได้ดีและเอาน้องยุวสถาปนิกที่เป็นนักนิสิตดีเด่นที่เราได้คัดเลือกมา ยี่สิบ ท่านนี้ใส่เข้าไปในทีมของท่านด้วย สองถึงสาม คนแปลว่าในทีมหนึ่งจะมีอยู่ทั้งหมด สี่ถึงหก คนได้ค่ะ แล้วให้สร้างทีมนี้ให้เสร็จในช่วงพักกลางวันนี้นะคะนั่นคือสาเหตุที่เราให้ท่านมาที่นี่ แล้วให้ตัวแทนกลุ่มหนึ่งคนค่ะเขียนเข้าไปใน ไลน์ Group ของการอบรมนี้นะคะภายในเวลา สิบสี่นาฬิกาวันนี้นะคะว่าทีมของท่านมีใครบ้างนะคะแล้วเราก็จะได้ไปจัดลำดับว่าทีมท่านคือทีมเบอร์หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะเพราะฉะนั้นน้องๆยุวสถาปนิกก็ขวนขวายไปหาพี่ๆพี่ๆก็ต้องเอาน้องเข้าทีมนะคะไม่งั้นไม่ผ่านนะคะต้องมีน้องด้วยนะคะบทบาทของยุวสถาปนิกในทีมนี้นอกจากจะได้เรียนรู้จากพี่ที่มีประสบการณ์การทำงาน ห้าถึงสิบ ปีแล้วน้องทำงานในฐานะเป็นอาจจะช่วยจดบันทึกประเด็นหารือหรือว่าทำ PowerPoint ขึ้นมาแล้วก็หรือว่าใส่ข้อมูลหาข้อมูลเพิ่มเติมในส่วนที่น้องมีความเชี่ยวชาญมีความรู้อยู่แล้วใส่เข้าไปด้วยก็ได้นะคะ คราวนี้ค่ะในส่วนของเนื้อหาที่จะต้องนำเสนอในงานทีมค่ะพี่วสุ ค่ะอยากให้ช่วยอธิบายนิดหน่อยค่ะ
ก็ จริงๆแล้วก็คือให้ในในเมื่อในทีมของเราเนี่ยมีหลายคนใช่ไหมครับ ก็ลองให้หารือกันดูว่า ให้เลือก จากอาจจะเป็นจากประสบการณ์ของของของแต่ละท่านคนใดคนหนึ่งในกลุ่มเนี่ยนะครับ ว่าเคยเคยซ่อมเคยทำงานกับอาคารไหนนะครับ มาเลือกมาสักอาคารหนึ่งนะครับ หรือถ้า ถ้าตกลงกันไม่ได้เอาเอาอาคารอะไรก็ได้ที่มันเป็นที่รู้จักก็ได้นะครับ แต่ว่าจริงๆผม
แต่ต้องเป็นที่ท่านมีส่วนร่วมสักคน
อ่า ใช่ครับ แต่ว่าอยากให้เป็นอาคารที่มีส่วนร่วมโดยโดยตรง เพราะว่าจะได้ให้ข้อมูลตรงที่โดยละเอียด แบบเจาะลึกในโครงการนั้นๆได้นะครับ มามาเป็นโจทย์ก็คืออย่างอย่างในเนื้อหาที่กำหนดในในรายการนะครับ ขอให้เป็นอาคารที่มัน มันมีลักษณะเป็นมันมีปัญหา มันมีอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ที่เราจะได้ สามารถเอามาเขียนบรรยายหาทางแก้ปัญหาอะไรต่างๆได้นะครับ โดยโดยสิ่งที่คาดหวังที่เราจะฟังจาก ท่านในการทำงานกลุ่มในครั้งนี้เนี่ยนะครับ ก็คล้ายๆกับตะกี้ในกลุ่มที่หนึ่งที่พูดไปนะครับ ก็คือจะต้องมีท่านจะต้องมาเล่าก่อนเลยว่าอาคารนั้นๆเนี่ยนะครับ หรือว่าไซต์แหล่งนั้นๆเนี่ยมันคืออะไรนะครับ มีประวัติความเป็นมายังไง มีลักษณะทางกายภาพ มีรูปแบบการใช้งานสถาปัตยกรรมวัสดุโครงสร้างเป็นยังไงนะครับ และปัญหาที่มันเกิดขึ้นรวมไปถึงสาเหตุของของปัญหานั้นเนี่ยนะมันมันคืออะไร จัดเอามาเอามาทำเป็นแผนในการอนุรักษ์ ซึ่งเริ่มต้นว่าแผนนั้นเนี่ยมันเกิดมาจากแนวคิดอะไร มีขั้นตอนวิธีการทำงานอย่างไรนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งเอาพุทที่เราต้องการจะทราบนะครับ
ให้นำเสนอ ปิดไมค์เรานำเสนอเป็น PowerPoint นะคะ เพราะฉะนั้นหนึ่งกลุ่มหนึ่งทีม จะต้องทำ PowerPoint หนึ่งอัน ที่ใช้เวลาในการนำเสนอ ยี่สิบ นาที ให้ครอบคลุมทุกประเด็น ตั้งแต่การเล่าถึงประวัติของสถานที่ต่างๆ วิธีการที่ท่านวางแผนว่าจะเป็นการอนุรักษ์แหล่งนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็ทุกคนในทีมต้องมีบทบาทค่ะ เพราะฉะนั้นนอกเหนือจากการนำเสนองานกลุ่ม ซึ่งอาจจะมีคนหนึ่งคนหรือว่าทุกคนจะจะพูดก็ตามนะคะ ทุกคนจะต้องส่งรายงานส่วนบุคคลด้วยที่ระบุบทบาทเล่าถึงว่าบทบาทของตัวเองในการทำงานกลุ่มนี้มีอะไรบ้างในช่วงระหว่างวันที่สิบห้าไปจนถึงวันที่ยี่สิบสองกันยายนนะคะ วันที่ยี่สิบสองกันยาก็จะเสนองานกลุ่มยี่สิบนาที มีคณะกรรมการซักถามอีกสิบนาทีทาง Zoom นะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ส่วนไม่ใช่ออนไซต์นะคะ เป็นออนไลน์นะคะแล้วก็รายงานส่วนบุคคลนี้ค่ะ ส่งทางอีเมลเหมือนเดิมค่ะ thai conservators at gmail dot com ภายในวันที่ยี่สิบสองกันยายนนี้นะคะ ย้ำอีกทีค่ะในรายงานส่วนบุคคลต้องมีเนื้อหาคือการระบุบทบาทเฉพาะตัวของท่านในการทำงานทีมวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบสอง กันยายนนี้นะคะทำทั้งยุวสถาปนิกและกลุ่มสองนะคะ ในส่วนของยุวสถาปนิกสามารถปรึกษา อาจารย์ที่ปรึกษามีอาจารย์ณัฐวุฒิอยู่ตรงนั้น อาจารย์สันสุดา อาจารย์สันธานนะคะ สามารถปรึกษาได้เลยว่าวิธีการเขียนรายงานส่วนบุคคลของเวลาคนก็ทำงานอนุรักษ์เนี่ยเราต้องเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ทั้งหมดทั้งมวล อย่างว่องไว แล้วเราก็จะพอดีเวลาพักทานข้าวพอดีเป๊ะเลยค่ะ แล้วก็จะเป็นช่วงเวลาที่ทุกท่านจะได้ทำความรู้จักกันด้วยนะคะ เราจะขึ้นไปทานข้าวข้างบนค่ะ ห้อง เจ็ดศูนย์หก เจ็ดศูนย์ห้า นะคะ แล้วก็จะมีเวลาพูดคุยกันจนถึงเวลาบ่ายโมง แล้วไปเจอกันที่ห้อง เจ็ดศูนย์สอง เป็นห้องบรรยายของเรานะคะ เพราะฉะนั้นบ่ายโมงตรง สิบสามนาฬิกาตรงค่ะ เจอกันที่ห้อง เจ็ดศูนย์สอง นะคะ กลุ่มสอง แล้วก็ยุวสถาปนิกอ๋อขอขออนุญาตโฆษณาขั้นช่วงเวลาโฆษณาแป๊บนึงค่ะ หนูช่วยถือ
จริงๆตั้งตั้งใจเอาหนังสือมาโชว์ครับว่านี่เป็นบทบาทความร่วมมือระหว่าง เนี่ยครับด้วยความสนับสนุนของยูเนสโกนะครับตั้งใจจะมาขอบคุณโดยเฉพาะนะครับที่ นอกเหนือจากโครงการหลักสูตรที่เราเกิด ขึ้นมา จนมาจนถึงในครั้งที่สองนี้แล้วนะครับเราเริ่มมาตั้งแต่อันอันแรกนี้เป็นเป็นผลงานในในเรื่องของการอนุรักษ์อิฐและปูนที่เราใช้ไซต์ที่วัดกะจีนะครับก็เนี่ยออกมาเป็นเห็นไหมครับผลงานวิชาการได้เล่มหนึ่งแล้วก็ล่าสุดก็คือมีทั้งหมดสามเล่มนะครับแต่ว่าในส่วนของเล่มเล่มแรกที่เป็นส่วนของกรมศิลปากรก็คือเล่มนี้เรื่องของหลักการและแนวทางการอนุรักษ์มรดกสถาปัตยกรรมไม้นะครับก็ถือโอกาสขอขอบคุณลูกแก้วและยูเนสโกมาตอนนี้ด้วยครับขอบคุณครับ
ก็ เอ่อนอกถ้าหากทุกท่านสนใจนะคะ ขายต่อไม่ไม่จบไม่สิ้นเอ่อหลังหลังจากที่มันมี คิว อาร์ code หน้าที่เป็นคลังข้อมูลเปิดมาหน้าถัดไปก็จะเป็น คิว อาร์ code ที่จะเข้าไปอ่าน อีบุ๊กทั้งสามเล่มในชุดหนังสืออนุรักษ์สถาปัตยกรรมไม้ของเราได้นะคะ ก็จะมีเล่มหนึ่งเรื่องหลักการอนุรักษ์เล่มสีแดงนี้นะคะ แล้วก็เล่มสองวัสดุเครื่องมือวิธีการในการอนุรักษ์สถาปัตยกรรมไม้ เล่มที่สามบันทึกมรดกสถาปัตยกรรมไม้ในประเทศไทยนะคะ ก็จะมีทีมเขียนของเราก็คืออาจารย์สันธานและอาจารย์สันสุดาของมหาวิทยาลัยนี้นั่นเองนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการเอ่อไว้เป็นเหมือนกับแหล่งอ้างอิงค่ะที่มีคุณค่า แล้วก็มีภาพสวยๆงานดีมากนะคะ ขออนุญาตโฆษณาเอาไว้ณที่นี้ อยู่ในเอกสารประกอบการอบรมของทุกท่านแล้วนะคะ ทั้งเป็นระบบ คิว อาร์ แล้วก็เป็นเว็บไซต์นะคะ ค่ะก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาทานข้าวและจับกลุ่มทีมของท่านนะคะ เราขึ้นไปทานข้าวกันชั้นเอ่อเจ็ดได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ แล้วก็ผู้เข้าร่วมในกลุ่มในกลุ่มหนึ่งทางออนไลน์นะคะ เรากลับมาพบกันอีกทีตอนบ่ายโมงตรงนะคะ สิบสามนาฬิกาตรงนะคะ ขอบพระคุณค่ะ แล้วก็หวังว่าท่านจะทานข้าวอย่างอร็ดอร่อย พักหายใจบ้างนะคะ ขอบพระคุณค่ะ บางท่านถ้าหากเอ่อไม่อยากจะ log off จาก Zoom นะคะ ท่านที่อยู่ใน Zoom ก็ทิ้งเอาไว้ก็ได้ค่ะ แต่เอาให้ชัวร์ว่าอินเทอร์เน็ตที่บ้านท่านแรงพอนะคะ ไม่งั้นมันจะกินอินเทอร์เน็ตในบ้านท่านเยอะมาก ถ้าหากท่าน log out แล้วท่านก็กลับเข้ามาใหม่ อย่าลืมเปลี่ยนชื่อตัวเองค่ะ ให้เป็นเหมือนที่เมื่อเช้านะคะ คือมีรหัสประจำตัวแล้วก็มีชื่อจริงนะคะ ขอบคุณค่ะ